สวัสดี FC นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะ ก็ชมบรรยากาศยามค่ำด้วยกันนะคะ ลุงนี้ ก็อยู่ทางโน้นเนาะมาช่วยมัดข้าวนะคะ ตรงนี้นะนี่ พ่อมาต้อย อยู่โน่นนะคะ ก็อยู่ไกลกันเลยทีเดียว พาชมบรรยากาศยามค่ำนะคะ ที่หลังบ้านเนาะหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวออกแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อมาต่อก็กำลังมัดข้าวเนาะก็ขออภัยนะคะ ขออภัย FC เนาะที่ยังอยู่มุมเดิมๆนะคะ เดินเหินยังไม่ค่อยสะดวกเนาะแต่ว่า หลังเท้าก็ได้ยุบตัวลงแล้วนะไม่บวมแล้วเนาะ แต่ก็ยังเดินไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปตกร่องตกหลุมเนาะ ก็ขออนุญาต FC นะคะ พา FC นั่งชมนะคะ ท้องฟ้าภูเขา นะคะไร่ข้าวที่มีข้าวอันน้อยนิดนะคะ ไม่รู้จะถึง10กระสอบหรือเปล่าเนาะ นั่งดูพ่อมาต่อยกับลุงนี้นะคะ มัดข้าวอยู่ตรงนี้เนาะมันเดินเข้าไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยว ติดนู่นติดนี่แล้วล้มนะ ไปกันใหญ่ ก็ขอบคุณสำหรับคำ นะ สำหรับ ความห่วงใยนะจาก FC นะ ว่าทำไมไม่ไปหาหมอนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ แช่ สมุนไพรนะคะที่ ทั้งพ่อมาต่อยแล้วก็น้องมาต่อยต้มให้แล้วก็แช่เท้านะลงไปในคุนะคะ ที่มีสมุนไพรเนาะก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ ก็ นะหลังเท้าบวมแบบไม่ทราบสาเหตุนะว่าเกิดจากอะไรนะคะ ก็ไม่ได้เจ็บปวดกระดูกนะพี่น้องเจ็บแค่หลังเท้ามันบวมนะ หนูก็ไม่รู้สาเหตุเช่นกันนะคะว่ามันเกิดเพราะอะไร นะ ก็ขอบคุณ นะคะความห่วงใยจาก FC ทุกท่านนะคะ ก็ ไม่ได้ไปหาหมอตามที่ FC แนะนำนะคะ เพราะว่า วันนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วนะ เดินทำนู่นทำนี่นะ แต่ไม่กล้าเข้าไปในป่า ข้าวนะ เดี๋ยวจะโดนไอ้ อะไรนะต้นข้าวเกี่ยวแล้วก็ล้มอีกเนาะ ล้มไปกันใหญ่อีกนะ ตอนนี้หน้าเวียกหน้างานพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวข้าวนานะ ไปแล้วเจ้าหมานู้นไปหาหนูไป วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ กับข้าวก็ยายไม่รู้แกงอะไรให้นะ เมื่อคืนก็สุดทรหดนะทำกับข้าวนึ่งปลาเนาะ ก็ให้น้องมาต่อยน้องไอเดียนะคะ หามีดหาเขียง หม้อแหกแตกกระโปะนะไปตั้งไว้เครื่องปรุงนะตั้งไว้ที่แคร่นะคะที่เรานั่งกินข้าวเนาะ แล้วก็ นั่งทำตรงนั้นปรุงตรงนั้นเลยนะคะ ไม่ได้มายืนเนาะ ตอนนี้คือยืนนี่คือปวดนะคะ ก็มียืนบ้างเดินบ้างนะเข้าห้องน้ำไปโน่นไปนี่นะ พรุ่งนี้ต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ วันนี้เดินได้แค่นี้เนาะ พรุ่งนี้ต้องเดินคล่องกว่าเดิมนะเพราะว่าวันนี้ก็ได้ปลูกผักปลูกหญ้านะคะ เดี๋ยวพา FC เดินไปดูผักนะ นี่ก็จะเป็นแปลงผักแปลงเล็กๆนะคะครึ่งทางนี้ก็จะเป็นผักชีลาวนะทางโน้นก็จะเป็น ผักกาดฮีนนะ เพิ่งหว่านเมื่อตอนหัวค่ำนั้นนะคะ ผักสวนครัวของเราพี่น้องนี่เราก็จะมาไว้ทางนี้ ได้ชมบรรยากาศด้วยนะก็ขออนุญาตนะคะขออภัยเนาะ อุปกรณ์นะคะทั้งเสียมทั้งกระคุทั้งเก้าอี้นั่งนะไม่ได้เก็บเลยนะ ลกหูลกตาเนาะพี่น้องเนาะ ผักสวนครัวน้อยๆของเรานะทางนี้นะ ทางนี้ก็จะเป็นทางไปบ้านยายนะ ก็จะปลูก นะคะแมงลักต้นหอมนะ มะเขือนะคะ ส่วนอันนี้ผักกาดฮีนพี่น้องพ่อมาต่อยไม่ขุดแปลงให้สักทีนะโมโหก็เลยหว่านลงไปก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบนี้ นะ ส่วนในถุงดำนี้นะคะก็จะเป็น ไอ อะไรนะพี่น้อง กะหล่ำนะคะลองเพาะกะหล่ำในถุงดำดูเนาะ ส่วนค้าง ของมะระนะคะ ก็ทำไว้เนาะแต่มะระก็น้อยน้อยกำลังเลื้อยนะคะเพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยรดน้ำช่วงที่ฝนตกชุกนั้นเนาะ ตอนนี้ก็พรวนดินนะคะใส่ปุ๋ยให้ด้วยนะกำลังสวยงามเลยทีเดียว โอ้ยท้องฟ้าสวยมากเลย FC ตรงนี้กับพ่อมาต่อยก็มัดข้าวอยู่ทางด้านโน้นนะคะ ก็ถอยออกมานิดหน่อยเนาะ ค่ำแล้วอากาศก็เริ่มเย็นนะคะ อีกแปลงหนึ่งขุดยังไม่สำเร็จนะพี่น้องนะ ปวดหลังเท้าก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าหายปวดแล้วจะมาขุดปลูกนะคะ ก็เหลือเมล็ดผักหลายชนิดเลยนะ ทั้งผักต้นหอมนะ ต้นหอม หอมป้อมนะพี่น้อง แล้วผักกาดดอกเนาะ ที่ปลูกเป็นผักกาดฮีน แล้วก็ผักชีลาวนะ ขอบคุณทุกกำลังใจก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกความหวังดี ขอบคุณทุกคำแนะนำนะคะ ที่ FC ส่งมาให้ครอบครัวเราเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ